ผมได้อยู่ใกล้ชิดกับพวกเขานะครับแล้วก็ดูพวกเขามาตั้งแต่ที่ผมเดินทางไปเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบ แต่การที่จะได้เรียนรู้จากนักเตะที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นเชฟฟาเบกัสนะครับโรบินฟานเพอร์ซี่ถือว่าเป็นความฝันที่เป็นความจริงเลยนะครับนั่นคือเรื่องราวที่ทางด้านอังก้าเล่าให้ฟังครับสมัยที่เขามีโอกาสไปซ้อมไปเติบโตอยู่ที่สโมสรอาร์เซนอลนะครับตอนนั้นเนี่ยอาร์เซนอลเองก็เสนอสัญญาอาชีพให้กับตัวของอังก้าด้วยนะครับโดยอาร์เซนเวนเกอร์เชื่อมั่นในตัวเขาแล้วก็สิ่งนั้นเองครับทำให้ตัวของเขามั่นใจแล้วก็มีแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับบทสัมภาษณ์ที่เพิ่งจบไปเนี่ยนะครับอังก้าเนี่ยเขาเคยให้เอาไว้นะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เขาได้ร่วมงานกับทีมอาร์เซนอลแล้วก็เป็นช่วงเริ่มต้นเลยนะครับไปทันในยุคของอาร์เซนเวนเกอร์นะครับตอนนั้นเนี่ยก็ตามรอยรุ่นพี่ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปเซนเดรอสหรือว่าโยฮันชูรูนะครับก็เป็นแก๊งเด็กเก่งของเอ่อทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ที่เวนเกอร์ไปช้อปปิ้งมานั่นเองแหละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดินแดนบอลไทยนะครับกับผมตั้มพันศิษย์วิชยาคุปต์นะครับเรื่องราวมากมายที่เคยเกิดขึ้นที่นี่นำมาบอกเล่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของนักเตะทั้งในอดีตปัจจุบันคนไทยคนต่างชาตินะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยประวัติศาสตร์ทีมเล่ากันที่นี่เลยนะครับคิดไซโค้ง Think Curve ครับวันนี้นะครับเราจะคุยกับอีกเรื่องของนักเตะต่างชาตินะครับเราจะคุยกันกับ Martin Angha อดีตแนวรับของสโมสรปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับที่ผ่านการผจญภัยมาทั่วยุโรปไปไหนมาบ้างไปสวิตเซอร์แลนด์ครับไปอังกฤษนะครับไปเยอรมันแล้วก็เนเธอร์แลนด์ครับผ่านเกมระดับสูงมากมายตั้งแต่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปีนะครับรวมไปถึงการได้เล่นในเวทีใหญ่อย่าง ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกและทันทีที่เขาตัดสินใจย้ายมาอยู่กับลีกซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งตอนนั้นน่ะเพิ่งจะเริ่มก่อร่างสร้างตัววางเป้าว่าจะยกระดับให้เป็นลีกชั้นนำนะครับเส้นทางฟุตบอลของเขาก็เลยเปลี่ยนไปตลอดกาลนะครับเพราะว่าหลากหลายปัจจัยที่คาดไม่ถึงครับทั้งนี้ฟังดูน่าสนใจดีทีเดียวนะครับเพราะว่ามีหลายช่วงหลายการตัดสินใจเอาเป็นว่าเรื่องราวการค้าแข้งของเขาในยุโรปที่ผ่านมามีเหตุการณ์ไหนที่เป็นประสบการณ์สำคัญในชีวิตการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝันที่ทำให้เขาต้องแยกย้ายต้องแยกทางกับสโมสรเศรษฐีน้ำมันคืออะไรติดตามเรื่องราวของเขาทั้งหมดในรายการของเรา อี พี นี้ครับก่อนที่เราจะลงลึกเรื่องราวใน อี พี นี้เนี่ยนะครับวันนี้เราอยู่กับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับซึ่งทางช้างเองก็เป็นผู้สนับสนุนวงการฟุตบอลไทยนะครับทั้งระบบตั้งแต่เยาวชนมาเลยนะครับไล่มาสโมสรไทยลีกทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับต้องขอขอบคุณน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากกิจกรรมดีๆครับมีให้เลือกชมอีกมากมายเลยนะครับไปตามชมกันที่ Facebook ช้างเวิลด์ด้วยนะครับ ว่าแล้วเราทำความรู้จักนักเตะคนนี้กันสักหน่อยนะครับชื่อเต็มๆของเขาก็คือมาร์ติน อีฟ อังกานะครับเป็นนักเตะลูกครึ่งสวิตเซอร์แลนด์คองโกครับโดยมีเชื้อสายฝั่งยุโรปมาจากฝั่งคุณแม่นะครับส่วนเชื้อสายฝั่งแอฟริกันมาจากฝั่งคุณพ่อครับเจ้าตัวเนี่ยเกิดและเติบโตที่เมืองซูริกนะครับในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับดังนั้นไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับที่มีการฝึกทักษะลูกหนังจะเริ่มต้นกับทีมดังประจำเมืองนะครับนั่นก็คือ เอฟ ซี ซูริกนั่นเองครับความโดดเด่นเนี่ยก็ถือว่าโตเร็วนะครับเรียกได้ว่าติดทีมชาติดินแดนนาฬิกาตั้งแต่อายุอยู่ สิบเจ็ด ปีเลยนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าฟอร์มของเขาย่อมไปเตะตากุนซือในระดับโลกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกุนซือคนนั้นเนี่ยชื่นชอบนักเตะดาวรุ่งที่มาจากสวิตเซอร์แลนด์อยู่แล้วนะครับเขาคนนั้นก็คืออาร์แซน เวนเกอร์จากอาร์เซนอลนั่นเองครับย้อนกลับไปอาร์เซนอลของเวนเกอร์ในตอนนั้นเนี่ยก็มีความผูกพันมีการจับจ่ายมีการหยิบตัวเยาวชนชาวสวิตเซอร์แลนด์ไปร่วมทีมนะครับที่ชัดๆเลยที่เราจำกันได้ก็คือฟิลิปเซนเดรอสแล้วก็โยฮัน ชูรูนะครับแน่นอนครับว่าอังก้าเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถหลากหลายนะครับเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กเล่นได้ทั้งแบ็กขวาแถมมีรูปร่างเนี่ยไม่ได้ถึงกับใหญ่โตเทอะทะนะครับสมส่วนครับไม่เล็กไม่ใหญ่แต่มีความเร็วมีความปราดเปรียวแล้วก็มีทักษะฟุตบอลที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับคุณสมบัติแบบนี้ความสามารถแบบนี้ย่อมเป็นที่หมายปองเป็นธรรมดานะครับแล้วเวนเกอร์เองก็กระโดดลงมาในเกมดังกล่าว คว้าตัวเด็กคนนี้มาร่วมทีมครับส่วนตัวของอังก้าเองนะครับทันทีที่การเจรจามันได้ข้อยุตินะครับว่าจะได้มาอยู่อาร์เซนอลแน่นอนครับเจ้าตัวเหมือนฝันที่เป็นจริงเลยครับเพราะนี่คือสโมสรที่เขาชื่นชอบและเชียร์ติดตามมาตั้งแต่เด็กนะครับฝันครั้งนั้นของเขาระยะเวลาสามปีนะครับซึ่งก็ถือว่าโอเคแหละมันเป็นสัญญาสามปีของเด็กวัยสิบเจ็ดปีที่ได้รับมันนะครับก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับที่สำคัญคือจะได้ร่วมงานจะได้คำแนะนำจากซุปเปอร์กุนซือเลยนะครับ super manager อาร์เซน เวนเกอร์นั่นเองครับแม้ว่านี่จะเป็นเพียงแค่ก้าวแรกนะครับแต่ตัวของอังก้าก็มองว่าก้าวแรกนั้นสำคัญเสมอครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาชีพของฟุตบอลครับดังนั้นตัวเขาเองเนี่ยต้องพยายามทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวังนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายเน้นเลยนะครับว่าต้องไม่สุรุ่ยสุร่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้ออพาร์ตเมนต์อยู่เองก็ต้องเลือกก่อนครับแบบไหนที่มันจะดีที่สุดซึ่งเขาเลือกที่จะอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์นะครับกับเพื่อนร่วมทีมเยาวชนอีกคนหนึ่งครับโดยครอบครัวนี้ก็เป็นทีมงานสตาฟของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่สามารถสอดส่องดูแลพฤติกรรมของพวกเขา ได้ทุกฝีก้าวเลยครับว่าแต่นะครับการมีรุ่นพี่ร่วมชาติอยู่ในทีมเนี่ยมีทั้งสองคนด้วยทั้งเซนเดรอสแล้วก็ชูรูดีแบบไหนแน่นอนครับดีแน่ๆเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นหลักให้เขาได้พึ่งพานะครับเกี่ยวกับเรื่องของคำปรึกษาต่างๆทั้งการใช้ชีวิตแล้วก็เรื่องในสนามทำอย่างไรจะพัฒนาได้แม้ว่าลึกๆในใจของอังก้าเองก็ยังมีคิดถึงช่วงเวลากับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆของเขาที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับแต่การโทรศัพท์ข้ามประเทศไปหาบ่อยๆก็ยังช่วยพอลดความคิดถึงและลดความเหงาเพิ่มกำลังใจที่จะสู้ต่อได้ละครับในสนามนะครับด้วยฝีเท้าอันโดดเด่นแล้วก็บุคลิกความเป็นผู้นำเนี่ยไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่ตัวเขาจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมในระดับเยาวชนของ The Gunners นะครับแล้วก็สามารถไต่เต้ามาอยู่ในทีมสำรองได้ก่อนจะได้รับโอกาสดันขึ้นไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะครับก็ใช้เวลาไม่นานครับปี สองพันสิบสอง เท่านั้นและมีโอกาสลงประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่เป็นตัวจริงครั้งแรกในเวทีลีกคัพนะครับซึ่งตอนนั้นอาร์เซนอลเด็กเนี่ยไล่ถล่มเอาชนะโคเวนทรีซิตี้ไปได้หกประตูต่อหนึ่งครับครั้งนั้นการเล่นเป็นตัวจริงครั้งแรกอังก้าเล่นในตำแหน่งแบ็คขวานะครับและต่อมาได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อเดือนธันวาคมแต่ว่าเกมนั้นน่าเสียดายหน่อยครับอาร์เซนอลแพ้ให้กับโอลิมปิกอสไปหนึ่งประตูต่อสองครับทั้งนี้หากเรามองว่าในฐานะว่าเขาเป็นเด็กเยาวชนนะครับการได้สอดแทรกไปถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่เอาเข้าจริงๆมองในภาพรวมของนักเตะอาชีพการที่อังก้าเองจะสอดแทรกขึ้นไปเล่นเป็นตัวหลักหรือว่าเป็นตัว rotation ตัวเปลี่ยนตัวแรกๆของอาร์เซนอลในตอนนั้นก็ถือว่ายากเหลือเกินนะครับแน่นอนครับเมื่อมองแล้วคิดแล้วว่ามันแทรกไม่ได้การเดินทางก็ต้องเกิดขึ้นแหละครับเพราะในวัยนั้นรอได้ไม่นานนักนะครับดังนั้นนะครับเมื่อสัญญาของอังก้ากับอาร์เซนอลหมดลงในปี สองพันสิบสาม นะครับแนวรับดาวรุ่งคนนี้เลือกตัดสินใจเดินทางอีกครั้งหนึ่งครับเขามองไปที่เนินแบกที่ประเทศเยอรมันในศึกบุนเดสลีกาสองนะครับในวัย สิบเก้า ปีนะครับการย้ายมาอีกครั้งหนึ่งจากสวิตไปอังกฤษก็ว่าต้องปรับตัวแล้วจากอังกฤษมาที่เยอรมันก็ถือว่าต้องปรับอีกนะครับแต่ก็โอเคครับฤดูกาลแรกเขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงสลับกับตัวสำรองนะครับตัวเลขไม่น่าเกลียดครับเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบสอง เกมทำไปสองแอสซิสต์นะครับแต่สุดท้ายเป้าใหญ่ของสโมสรไม่สำเร็จนะครับเพราะเขาไม่สามารถจะพาทีมรอดตกชั้นอยู่ในศึกบุนเดสลีกาสองได้ครับฤดูกาลต่อมานะครับอังก้ามีโอกาสย้ายทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยย้ายไปร่วมงานกับ หนึ่งแปดหกศูนย์ มิวนิกครับแต่ว่าโอกาสในการลงสนามของเขากลับจำกัดจำเขี่ยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับได้ลงเล่นไปทุกๆรายการเพียงแค่สิบแปดเกมเท่านั้นเองทำประตูแล้วก็แอสซิสต์ไม่ได้เลยนะครับและจุดนี้ครับดูเหมือนกับว่าชีวิตของตัวเขาในเยอรมันเนี่ยดูจะไม่ลงตัวเท่าไหร่อาจจะต้องมองหาทางขยับขยายแล้วล่ะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยโอกาสสำคัญของอังก้าก็มาถึงนะครับรอไม่นานครับฤดูกาล สองพันสิบห้า ต่อ สองพันสิบหก นะครับเมื่อสโมสรดังจากบ้านเกิดนะครับซังกาเลนครับสามารถคว้าตัวเขาไปร่วมทีมได้ด้วยสนนราคาเพียงแค่ สองแสน ยูโรเท่านั้นเองนะครับเปรียบเทียบกับโปรไฟล์ของดาวเตะที่มีโอกาสแบบนี้โปรไฟล์แบบนี้เนี่ยก็ดูเหมือนกับว่า สองแสน เป็นการลงทุนที่คุ้มเอามากๆเลยนะครับเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาครับแม้ว่าฟอร์มกับสโมสรจะไม่โดดเด่นแต่ในระดับชาติแล้วอังก้ายังคงติดทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์มาต่อเนื่องทุกชุดเลยนะครับไล่มาตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีจนไปถึง ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วที่ซังกาเลนนี้เองนะครับสโมสรนี้ทำให้อังก้าเนี่ยได้กลับมาเล่นด้วยความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยไม่ต้องปรับตัวอะไรมากแล้วได้เจอกับเพื่อนๆที่เติบโตมาด้วยกันด้วยนะครับแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากโค้ชแบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับในวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีครับเขามีโอกาสสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมแล้วก็เรียกฟอร์มกับสโมสรแห่งนี้ได้ดีขึ้นเลยนะครับตลอดระยะเวลา สอง ปีครับถามว่าผลงานกับซังกาเล่นดีไหมดีสิครับมันดีมากพอที่จะทำให้เขาได้เดินทางไปสู่เวทีที่ใหญ่ขึ้นอย่างทางด้านของ เอฟ ซี ซียงด้วยนะครับไปในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ต่อ สองพันสิบแปด ซึ่งช่วงนั้นไปแบบไม่มีค่าตัวด้วยนะครับและที่นี่เองนะครับก็มีเรื่องให้ต้องมาคอยเหมือนว่าเซอร์ไพรส์เขาอยู่เรื่อยๆนะครับสิ่งน่าแปลกใจที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือว่าสำนักงานใหญ่ของสโมสร เอฟ ซี ซียงเนี่ยไม่ได้อยู่ในสนามนะครับไม่ได้อยู่ใกล้สนามและไม่ได้อยู่ในวิทยาเขตของสโมสรฟุตบอลด้วยซ้ำนะครับแต่บ้านของสโมสรแห่งนี้นะครับเป็นโรงแรมนะครับชื่อก็คือ Hotel La Porte Doctor Du นะครับโรงแรมแห่งนี้เนี่ยอยู่ห่างจากสนามเหย้าอย่างชูบิยองเนี่ยนะครับห่างไปถึง สามสิบ กิโลเมตรนะครับและแน่นอนนะครับว่าโรงแรมแห่งนี้เนี่ยเป็นของคริสเตียนคอนสแตนตินนะครับเจ้าของสโมสรนั่นเองล่ะครับการที่โรงแรมแห่งนี้นะครับมีบางแผนกเนี่ยใช้ร่วมกับสโมสรฟุตบอล เอฟ ซี ซียงซ่อนอยู่เนี่ยนะครับนอกจากแขกผู้เข้าพักโดยทั่วไปแล้วยังจะมีเพียงป้ายเล็กๆที่ล็อบบี้เท่านั้นเองนะครับที่บ่งบอกถึงสิ่งนี้ผู้เล่นเยาวชนบางส่วนนักเตะใหม่บางส่วนที่ยังไม่มีที่พักสบายเลยครับงานนี้ได้อยู่ในโรงแรมไปก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่คนมาพักที่โรงแรมก็จะได้เจอว่าที่ซูเปอร์สตาร์คนต่อไปของทีมถือว่าเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่เป็นเรื่องปกติไปเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับพื้นที่บางส่วนของสโมสรก็ยังคงอยู่ติดกับพื้นที่สาธารณะของตัวโรงแรมนะครับซึ่งมีแขกจำนวนมากคลาคล่ำอยู่ในทุกพื้นที่ครับทำให้เป็นเรื่องปกตินะครับที่นักฟุตบอลจะได้ยินคำชม เมื่อเขาเล่นดีครับแล้วก็จะได้ยินคำด่าคำวิจารณ์คำตำหนิต่างๆเมื่อเขาเล่นไม่ดีนะครับก็ทำไงได้ครับเมืองนี้เขาดูฟุตบอลกันแขกที่มาพักแขกที่มาทานอาหารก็บ่นกันเป็นเรื่องปกติเลยนะครับซึ่งเจ้าของสโมสรอย่างคุณคอนสแตนตินเนี่ยรู้ดีเลยนะครับว่าสุดท้ายเขาต้องหาพื้นที่ใหม่ๆนะครับเพื่อย้ายส่วนของสโมสรออกไปจากโรงแรมให้ได้ ซึ่งก็แล้วเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในปัจจุบันนี้นะครับการกลับมาสวิตเซอร์แลนด์บ้านเกิดครั้งนี้เนี่ยอังก้าเองดูจะมีความสุขนะครับแต่ทำยังไงได้ครับเขาคือนักเตะอาชีพนะครับในเมื่ออยู่ได้เป็นพักๆแล้วถ้ามีอะไรที่ดีกว่าก็ต้องไปครับในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ต่อ สองพันยี่สิบ นะครับอังก้าเลือกจะไปผจญภัยต่อในยุโรปนะครับซึ่งคราวนี้เนี่ยหมุดหมายของเขาเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับและสโมสรที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาก็คือ Fortuna Sittard ครับในศึก เอเรดิวิเซียลีกเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็เป็นช่วงอายุที่กำลังพอเหมาะเลยครับก่อนหน้านี้เป็นดาวรุ่งแล้วย้ายบ่อยตอนนี้เริ่มที่จะว่าโตแล้วนะครับ ยี่สิบห้า ปีครับด้วยวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับที่ผ่านการโยกย้ายมานับไม่ถ้วนแล้วเนี่ยนะครับประสบการณ์ของเขาทำให้เขาเอาตัวรอดในฮอลแลนด์ได้สบายเลยนะครับแน่นอนว่าเจ้าตัวเนี่ยสร้างมาตรฐานการเล่นที่คงเส้นคงวานะครับแล้วก็ได้รับคำชมมากมายตลอด สาม ฤดูกาลแต่ก็ไม่เคยเอาคำชมต่างๆมาเก็บเป็นเครดิตของส่วนตัวแต่อย่างใดเลยนะครับซึ่งเขาเลือกจะบอกว่าผลงานที่ดีของตัวเขามันสำคัญไม่เท่ากับผลงานที่ดีในภาพรวมของทีมนะครับทุกๆอย่างดูแฮปปี้ตลอดเส้นทางจริงๆนะครับที่ Fortuna Sittard นะครับแต่ก็จนแล้วจนรอดครับเมื่ออยู่ครบสัญญาการแยกย้ายการอำลาก็เกิดขึ้นอีกครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็เชื่อว่าข้อเสนอนี้เนี่ยใครก็ยากที่จะปฏิเสธได้นะครับเพราะว่ามันมาจากประเทศเงินถุงเงินถังซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะครับลีกที่กำลังไล่ล่าเหล่าสตาร์จากเวทียุโรปเพื่อไปยกระดับมาตรฐานของประเทศพวกเขาอังก้าเองก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายแล้วครับเมื่อสิ้นสุด สาม ปีที่ฟอร์จูน่าซิตาร์ดนะครับในลีกสูงสุดของเนเธอร์แลนด์เนี่ยอังก้าตัดสินใจย้ายมาผจญภัยในตะวันออกกลางนะครับซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นการก้าวออกนอกประเทศยุโรปเป็นครั้งแรกนะครับแถมยังเป็นสโมสรน้องใหม่ของซาอุดิอาระเบียด้วยนะครับนั่นก็คืออัลอาดาลาครับซึ่งเขาบอกถึงหลากหลายปัจจัยที่ทำให้ เลือกมาลงเอยกับทีมทีมนี้เอาไว้ครับการตัดสินใจครั้งนี้ถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความกระหายในการผจญภัยนะครับแล้วก็ความต้องการที่จะได้สัมผัสกับวัฒนธรรมใหม่ๆและแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องของเงินด้วยครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับซาอุดิโปรลีกเนี่ยยังเป็นลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียครับและสิ่งที่ทำให้เขามีแรงบันดาลใจและรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกน่าสนใจมากขึ้นคือเขารู้ว่าเขาสามารถพัฒนาตัวเองต่อไปได้หากได้ลองทำสิ่งใหม่ๆนะครับแล้วก็ยังคงเล่นในระดับที่สูงได้ครับ ถือว่าเป็นทัศนคติที่โอเคเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอังก้าเองมองว่าการย้ายมาต่างแดนแล้วปรับตัวได้ถือว่าเป็นหนึ่งในความท้าทายเรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเขาเป็นคนที่ไม่กลัวอุปสรรคครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับเส้นทางในการเดินทางครับดูแล้วเนี่ยก็เจอมาหลากหลายนะครับทั้งวัฒนธรรมทัศนคติที่แปลกออกไปของคนต่างถิ่นนะครับแต่เจ้าตัวก็พร้อมที่จะยอมรับเพราะอย่างน้อยนะครับก็ ถ้าเขาทำได้ดีเขารู้ทันทีครับว่าเขาจะเป็นที่ยอมรับแล้วก็มีแฟนฟุตบอลหนุนหลังนะครับซึ่งที่นี่ก็ถือว่าโอเคตอบโจทย์ทีเดียวนะครับเพราะว่าสโมสรแห่งนี้มีแฟนๆเข้ามาติดตามชมหลักหมื่นเป็นค่าเฉลี่ยทีเดียวราวกับว่าเป็นครอบครัวเดียวกันเลยนะครับซึ่งนับว่าเป็นการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมมากๆครับกับสโมสรที่ยังไม่มีประวัติศาสตร์ความยิ่งใหญ่การันตีความสำเร็จเหมือนกับทีมใหญ่ๆในซาอุดิทีมอื่นๆที่เราพอจะรู้จักกันนะครับ การเดินทางครั้งใหม่ครั้งนี้ถือว่าอังก้าเองทำได้ดีเลยนะครับในสนามไม่ใช่ปัญหานะครับเขาได้ลงเล่นเป็นตัวหลักลงเล่นประจำสม่ำเสมอนอกสนามก็พยายามเรียนรู้เรื่องของภาษาอาหรับนะครับเพื่อใช้สื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ชีวิตประจำวันนะครับโดยเฉพาะเมื่อพูดได้การเอามาสื่อสารและปรับเกมรับที่เขาต้องรับผิดชอบในสนามจริงๆมันก็ดูจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับทุกอย่างดูดีมากเลยนะครับแต่เหมือนเป็นสัจธรรมครับความทุกข์หรือว่าความสุขสิ่งที่มันเหมือนกันก็คือมันอยู่ได้ไม่นานครับโดยการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลตรงกับตัวเขานั่นก็คือลีกครับมีการปรับเปลี่ยนกฎจำนวนผู้เล่นต่างชาติที่สามารถใส่ชื่อและใส่ลงแข่งขันได้ในซาอุดิโปรลีกครับสุดท้ายแล้วนะครับอังก้าเนี่ย เจอปัญหานี้แล้วก็แก้ไม่ตกนะครับก็เลยต้องแยกทางกับทางด้านของอาดาล่าด้วยความเห็นที่ตรงกันยินยอมทั้งสองฝ่ายนะครับก็ถือว่าสิ้นสุดการเดินทางที่มีความสุขนะครับทั้งในและนอกสนามเป็นระยะเวลาหกเดือนนะครับที่สำคัญได้รับค่าชดเชยกันครบถ้วนเลยนะครับไอ้กฎที่ว่าเนี่ยนะครับที่มันส่งผลต่อตัวอังก้าเองก็คือการจำกัดโควต้าต่างชาตินะครับตอนนี้เนี่ยซาอุดิอาระเบียเนี่ยช่วงนั้นเขาปรับมาเหลือเพียงแค่แปดคนต่อทีมแล้วอังก้าเองเนี่ยแม้ว่าจะได้ลงเล่นบ่อยนะครับแต่ช่วงนั้นทีมต้องเลือกครับว่าสิทธิ์ต่างชาติจะใช้กับตัวเขาซึ่งเป็นกองหลังเป็นตัวเซนเตอร์ฮาฟเป็นตัวแบ็คขวาหรือว่าจะต้องไปหานักเตะที่เป็นความหวังในการทำประตูในแนวรุกมาใส่ทีมซึ่งผลที่ออกมาก็คือเลือก คนที่มาเล่นเกมบุกนะครับนั่นก็เพราะว่าต้นสังกัดเองเนี่ยต้องการจะต้องดิ้นรนอยู่รอดให้ได้นะครับสุดท้ายก็เลยโอเคครับคุยกันได้เหตุผลของทีมเป็นแบบนี้ทีมก็ต้องเปลี่ยนโค้ชอีกก็สุดท้ายแยกย้ายจากกันด้วยดีนะครับซึ่งเขาก็มองถึงประเด็นนี้เอาไว้น่าสนใจแล้วก็น่าปรบมือให้ทีเดียวครับหากคุณมองกฎนี้ในมุมมองของผู้เล่นซาอุถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแน่ๆนะครับและมันก็ดีต่ออนาคตของลีกด้วยแต่สำหรับผู้เล่นชาวต่างชาติกฎนี้สร้างความลำบากใจในบางครั้งนะครับเพราะอนุญาตให้มีผู้เล่นต่างชาติได้เพียงแปดคนในทีมหากสโมสรต้องการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นจะเซ็นสัญญากับผู้เล่นคนใหม่พวกเขาจะไม่สามารถเพิ่มจำนวนได้ง่ายๆนอกเสียจากว่าเอาคนเก่าออกก่อนและแน่นอนครับมันจะต้องมีคนไป นั่นคือมุมมองของอังก้านะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เจ้าตัวเสียดายมากๆนะครับหลังจากที่ต้องออกจากซาอุดิอาระเบียนั่นก็คือการมาของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับนักเตะระดับซูเปอร์ไอคอนนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่เขาชื่นชอบมากๆเลยนะครับแต่ก็เสียดายนะครับเส้นทางช่วงเวลาไม่เท่ากันเพราะว่าทางด้านอังกาเองเนี่ยออกมาก่อนนะครับแล้วโรนัลโดก็ย้ายมาเล่นที่อัลนาเซอร์นั่นเองแหละครับก็ถือว่า ไม่ใช่พรหมลิขิตแล้วกันนะไม่ใช่เนื้อคู่ฮะออกจากซาอุดิอาระเบียแล้วนะครับอังกาก็ย้ายไปที่เยอรมันนะครับโอ้โหข้ามกลับไปยุโรปอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นเนี่ยก็ไปเล่นกับทางด้านเวเฮนครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับต่อจากที่เยอรมันนะครับเขาก็ตีตั๋วไปที่โรมาเนียนะครับกับทีมโอเตลุนกาลาตินะครับในปีต่อมาก่อนที่จะได้รับข้อเสนอที่ไม่คาดฝันจากประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับประเทศไทยของเราครับนั่นก็คืออุทัยธานี เอฟ ซี ครับในปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้เองครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเมื่อมีการสอบถามของตัวอังก้าแล้วเกี่ยวกับการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยแม้ว่าเจ้าตัวจะอายุ สามสิบเอ็ด มีประสบการณ์มาเพียบแต่เขายอมรับนะครับว่าเขากังวลไม่น้อยครับที่ต้องบอกกับครอบครัวเรื่องของการย้ายมาเล่นในประเทศไทยนะครับแต่ก็โชคดีครับเมื่ออธิบายไปแล้วครอบครัวของเขาก็พร้อมที่จะเข้าใจและให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับพอเซ็นสัญญาแล้วได้พูดคุยกับเฮดโค้ชอย่างจีโน่เลติเอรีนะครับทำให้เขาเข้าใจในวิสัยทัศน์แล้วก็ทิศทางของทีมซึ่งเขาประทับใจเอามากๆเลยนะครับกับการที่สโมสรตั้งเป้าเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าจะต้องจบในตำแหน่งท็อป ไฟว์ ของตารางคะแนนให้ได้ในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งเขาเชื่อมั่นว่าแม้จะไม่มีลีกฟุตบอลที่ไหนบนโลกเหมือนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาของเขาจะช่วยทีมได้อย่างแน่นอนนะครับแม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ของทีมช้างป่าห้วยขาแข้งเองเนี่ยจะดูน่าเป็นห่วงไม่น้อยทีเดียวนะครับแต่สำหรับแนวรับคนนี้เนี่ยก็คงรู้สึกเฉยๆแล้วล่ะครับเพราะว่าสิ่งที่เจอมาเนี่ยมันเจอมันหนักมากนะครับถ้าเป็นบ้านเราก็บอกว่าหนักกว่าเธอฉันก็เจอมาหมดแล้วนะครับดูแล้วกันครับว่าประสบการณ์ของเขาที่แบกรับการเปลี่ยนแปลงมามากมายจะช่วยทีมอุทัยได้ดีขึ้นมากขนาดไหนนะครับและนี่คือทั้งหมดในรายการของเรานะครับดินแดนบอลไทยกับผมตั้มพันศิษย์วิเชียคุปนะครับทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินนี้นำมาบอกเล่ากันที่นี่นะครับคิดไซโค้ง Think Curve ว่าแต่ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามกันนะครับ แล้วพบกันครับ